Start your engine! タイヤ交換。
Figuarts TV.
สวัสดีครับนะครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Figuarts TV ตอนที่ 36 นะครับหลังจากที่เราห่างหายกันไปเกือบเดือนนะครับ ด้วยความที่ว่าผมทำงานด้วย แล้วก็ความขี้เกียจส่วนบุคคลอันนี้ไม่ดีนะครับ <laughs> ก็วันนี้ได้ฤกษ์มารีวิวกันนะครับ เรามาเจอกันครั้งนี้ก็มีรีวิว โอเคนะครับ สำหรับ Figuarts หรือ SHF ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ จะเป็น Figuarts ตัวไหนจากซีรีส์ไหน เราไปติดตามชมกันเลยครับ ครับผมและนี่ก็คือช่วงรีวิวนะครับก็อย่างที่เห็นนะ ว่าวันนี้เรารีวิวกล่องสีน้ำตาลนะฮะแน่นอนว่า SHF ที่เราจะนำมารีวิวในวันนี้เป็นตัว Tamashii Web Shop นะครับหรือตัว Limited นั่นเองนะครับ SHF ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ SHF Heart Roidmude นะครับสำหรับ Heart Roidmude นะครับตัวนี้มาจากซีรีส์ Kamen Rider Drive นะครับเป็นตัวร้ายนะฮะก็พูดง่ายๆว่าเป็นปีศาจนั่นแหละ สินค้าชิ้นนี้นะครับเป็นสินค้าประเภท Tamashii Web Shop นะครับหรือสินค้า Limited นะครับผลิตและวางจำหน่ายเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ โอเคนะครับและนี่ก็คือรูปร่างของกล่องนะครับเนี่ยอาจจะเป็นกล่องสีแดงนะฮะมีรูป Heart นะอย่างนี้ด้านหน้าด้านหลังก็เป็น Action Pose อะไรต่างๆว่าไปนะครับ โอเคนะครับเรามาดูกันที่เนื้องานโดยรวมกันนะครับนี่นะครับพอแกะกล่องออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับเรื่องรายละเอียดเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นรายละเอียดที่แปลกๆนะฮะ เป็นรายละเอียดที่แปลกใหม่มากนะฮะเพราะว่ามันเป็นอย่างว่าแหละมันเป็นสัตว์ประหลาดนะมันเป็นปีศาจในเรื่องก็มีอาจจะมีรายละเอียดที่มากกว่าไรเดอร์นะครับนี่นะฮะก็ทำออกมาได้เหมือนในหนังมากเลยนะครับนี่ซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นลวดลายตามตัว texture บนผิวหนัง หรือว่าใบหน้าเนี่ยก็ทำออกมาได้เหมือนในหนังมากๆเลยนะฮะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมภูมิใจนำเสนอก็คือส่วนนี้ครับซึ่งเป็นส่วนของหน้าอกนะฮะ ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าคล้ายๆหัวใจนะครับแปะอยู่ตรงข้างซ้ายด้วยนะก็สมชื่อเขานะฮะ Heart นะฮะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Figuarts ประเภทสัตว์ประหลาดเนี่ยฮะก็คือว่า ด้วยความที่ว่ามันเป็นชุดนะฮะไม่มีเกราะนะฮะทำให้ข้อต่อต่างๆเนี่ยถูก texture ของตัวชุดเนี่ย บังหมดเลยนะฮะก็เขาเรียกอะไรนะดูเนียนอะนะดูเหมือนไม่มีข้อต่อเลยฮะก็ถือว่าสุดยอดนะฮะ ต่อมาเราจะมาดูจุดขยับกันนะครับนะจุดขยับก็จะมีตรงแขนนะฮะสามารถยกขึ้นได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าติดเกาะไหล่นะฮะ แล้วก็งอแขนได้แบบนี้นะฮะแล้วก็สามารถหมุนแขนได้แบบนี้นิดนึงนะฮะ นี่นะฮะแล้วก็จะมีจุดขยับตรงข้อมือนะฮะในส่วนของขาตรงนี้นะครับก็เป็น body ต้องบอกว่าเป็น body พิมพ์นิยมนะฮะก็เป็น body รุ่นเก่านะฮะก่อนจะมาเป็น 2.0 นะฮะสามารถยกขาได้ขนาดนี้นะฮะงอเข่าได้แล้วก็มีจุดขยับตรงปลายเท้าด้วยนะครับนี่ตรงรองเท้าผมก็ชอบนะมันดูเป็นเอกลักษณ์ดีนะฮะแล้วก็ในส่วนของเกาะไหล่นะครับเป็นเกาะไหล่ประเภทที่ติดไปกับเกาะลำตัวนะฮะก็ อาจจะเป็นปัญหาเวลายกแขนอาจจะยกได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ตรงส่วนลำตัวก็สามารถขยับได้แบบนี้นะครับนี่ นะครับหมุนได้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตรงผ้าคลุมนี้ก็จะทำมาจากวัสดุยางอ่อนๆนะครับคล้ายๆกับเป็น PVC ยางอ่อนๆนะครับในส่วนของหัวนะครับก็ด้วยความที่ว่าคอมันใหญ่นะเลยทำให้ไม่สามารถหันซ้ายหันขวาได้นะครับอาจจะเป็นข้อด้อยไปนะฮะขยับได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับในส่วนต่อมานะเราจะมาดูของแถมกันนะครับต้องบอกเลยว่าของแถมชิ้นนี้นะครับเป็นของแถมชิ้นแรกแล้วก็ชิ้นสุดท้ายของตัวนี้ด้วยนะครับซึ่งนั่นก็คือมือนะครับทั้งหมด3คู่ด้วยกันนะครับ ก็หมดแค่นี้จริงๆนะครับเพราะว่าในเรื่องเนี่ยฮาร์ดเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้อาวุธอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ SHF Heart Roidmude นะครับก็ ผมว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีนะเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเก็บฟิกไรเดอร์มาเนี่ยก็ไม่ค่อยคลุกคลีกับพวกสัตว์ประหลาดเท่าไหร่นะครับก็ถือว่า Heart Roidmude เนี่ยเป็นต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ผมไม่ได้เก็บนะครับเป็นตัวของ ทางสปอนเซอร์ของเรานะครับ อนุเคราะห์ให้เรานำมารีวิวได้นะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับพูดถึงสปอนเซอร์เราขอบคุณกันเลยดีกว่านะครับขอขอบคุณร้าน PPM Collector'Z Toys มากๆเลยนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้นะครับที่ อนุเคราะห์สินค้าชิ้นนี้ให้ผมมารีวิวนะครับนะใครสนใจอยากจะใช้บริการร้านนี้อยากจะซื้อโมเดลก็เชื้อเชิญมาใช้บริการที่ร้านนี้ได้เลยนะครับมีขายทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นโมเดล
ของเล่นขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชโยโหหิว
นะครับเชิญมาใช้บริการได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่แวะเวียนกันเข้ามาชมเลยนะครับก็สุดท้ายนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของตัวนี้ผมคิดว่ามันอาจจะก็สำหรับคนที่เก็บได้ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเนื้องานเนี่ยมันสวยอยู่แล้วแหละแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวร้ายฮะเราก็ต้องนำมาแบบเราต้องมีโมเมนต์แบบมาไฟกับพระเอกบ้างเนาะสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ขอเชิญติดตามช่วงต่อไปทางรายการนะครับนั่นคือช่วงมินิซีรีส์นะครับก็เอาเป็นว่าพบกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับใครดูแล้วชอบใจนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้นะครับอยากจะติชมคอมเมนต์อะไรก็เชื้อเชิญเลยนะครับเรารับฟังความคิดเห็นของทุกคนเลยนะฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ที่เพจได้เลยนะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ